ມາຮອດເຮືອນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຕໍ່ EP ຕໍ່ມາ ເອົາຜັກມາໃຫ້ເດ້. ໄຂ້ແລ້ວເພິ່ນຜູ້ນ້ອຍໆນີ້
ໂອ້ຍ ມັນບໍ່ມັກປິດນະ ແຄ່
ເຫື່ອອອກບໍ? ເຫື່ອຖືກແລ້ວແຫຼະ ເຫື່ອຖືກແລ້ວ.
ມັນຮ້ອນ ແກະຈ່ອຍເລີຍ ຊ່ວງມີຊ່ວງນຸ່ງປຽກເບິດ.
ແຫ້ງບໍ່ຊິໂຕ?
ມັນເຢັນແລ້ວ ເຮົາເຊັດນ້ຳ.
ເອີ ເຊັດເອົາ ພະຍາຍາມເຊັດ ເຊັດເອົາໄດ້ ເດັກນ້ອຍໄຂ້ໄດ້.
ມາ
ເຊັດ ອີ່ມລະຂະໜົມກະ ນ້ຳກະໝົດຕຸກໜຶ່ງເປັບຊີ ອີ່ມເທີວ່າ ຈ້າເອ ເປັນໄຂ້ບໍ່ທຸຍ? ກຸ້ມເລີຍ ເບິ່ງໜ້ານະຊິໂຕ ໜ້າ ໜ້າ ໜ້າ
ມັນຍິ້ມຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນແອບໃຊ່ໄດ໋.
ກໍນີ້ລະເດັກນ້ອຍ
ໄຂ້ແລ້ວ.
ເອີ ພະຍາຍາມເຊັດເອົາ ເຊັດຫຼາຍໆ ມັນກໍຊ່ວງໄວ ມັນອອກຕາມເຫື່ອຕາມຄີງເຂົາ.
ເລີຍ
ກິນຢາບໍ່ຊ້ຳເຊັດໄດ້ ແພດໝໍເພິ່ນກໍເວົ້າ ເຫື່ອເລີຍ.
ບັກຜູ້ຊາຍເທິງແຮງໄຂ້ແຮງວ່າຕົວນະ.
ຕິດນຳອ້າຍນະກໍບໍ່ຈັກ ເຂົາໄປເລາະຫຼິ້ນຕາກແດດເປັນໄຂ້.
ບໍ່ນະ ນີ້ກໍໄຂ້ຄືດຽວ ມັນໄຂ້ເຫື່ອຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ແຮງ ມັນມາບາດດຽວ. ຄືເບິ່ງດູອ້າຍຕົວເຮືອນ
ເດັກນ້ອຍແຮງໄຂ້ ເພິ່ນເອົາຂະໜົມໃຫ້ອ້າຍເພິ່ນ. ເອີ ທຸຍ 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 ເປັນໄຂ້ຊັ້ນລະ. ເອີ ແຕ່ບາບລູກກັນ
ອຸກໃຈ ບໍ່ຮູ້ເຮັດຫາມັນໄຂ້.
ຄືມີຄົນຈັບຊ່ວຍໃຄແນ່ໄດ໋.
ເມື່ອຍບໍ່ໄດ້ມາຢາບໍ່ໄດ້
ກາງຄືນກໍບໍ່ໄດ້ນອນ ບໍ່ໄດ້ພັກຜ່ອນ ເປັນຢູ່ເອົາຄົນດຽວແບບນີ້ ຂະໜາດມີຄົນຊ່ວຍກໍຍັງທັງຍາກ ເດັກນ້ອຍເຂົາແອບ.
ມັນທາຢາກໍບໍ່ໄດ້ກິນເລີຍ.
ຢາອັນຕົ້ມໄວ້ນີ້ ບໍ່ມີເວລາກິນ.
ມີເວລາເລີຍ ໂຮມຍິມກໍບໍ່ມີເວລາເລີຍ ໂຮມສັງກໍໄດ້. ມີເວລານີ້ແຫຼະ ຄ່ຳມາຕົວເອງກໍຈະນອນ ຕົວນີ້ເມື່ອຍໝົດແລ້ວ.
ເອີ ບໍ່ຕິ
ໄດ້ນອນໄດ້ກິນໄດ້ໝໍ້ໜຶ່ງເທົ່ານັ້ນ ນອນແລ້ວບັດນີ້ຫົ່ມແລ້ວກໍນອນແລ້ວ.
ອັນນີ້ລະວະ ຕົ້ມແລ້ວໝົດແລ້ວລະວະ.
ຕົ້ມແລ້ວ ແຕ່ວ່າຜັດຖອຍມັນສຸກແລ້ວ ຕົ້ມມັນຈອດນ້ຳ
ຫົ່ມນ້ຳ ຫົ່ມນ້ຳລະວະໂຕນີ້ຮະ.
ບໍ່ ໂຕຫົ່ມຢູ່ເທິງ ເພິ່ນເອົາລົງມາ.
ເຮົາຄືເຫັນແພ
ໂຕຫົ່ມນັ້ນແຫຼະ ແມ່ນລະ ໂຕຫົ່ມໂຕນັ້ນ ໂຕໂຕະຍັງ ດຽວຍັງໄປຄ້າງເລີຍ ສອງໝໍ້ໃນຮຽງດຽວ.
ບໍ່ມີເວລາ ພຸ້ນລະ ບັດນ້ອຍມັນແລ້ວພຸ້ນລະ.
ນອນກໍໄດ້ ນອນກໍໄດ້ເຮັດໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງແຫຼະ.
ຜັກກໍເຍອະແຍະ ພໍໄດ້ກິນນ້ຳກໍທ່ານຜູ້ຊົມ ນ້ຳຕົ້ມຄັກເລີຍ. ເອື້ອຍກໍຍັງກິນນ້ຳຕົ້ມ ເອື້ອຍບໍ່ໄດ້ກິນເດ້ນ້ຳດື່ມ. ຫາເດ້ ໃຫ້ແລ້ວ.
ໃຫ້ແມ່ເຮັດມາໄດ້ເລີຍ. ໂອ້ຍ
ແອບແລ້ວ ແອບແລ້ວ ຄ່ອຍໄຂ້ ຄ່ອຍໄຂ້ ຄົນໄປຫຍັງ. ກິນນ້ຳກ່ອນທ່ານຜູ້ຊົມ ນ້ຳຕົ້ມ.
แล้วติดแพ้รถฮ้อนนี่ก็มันจะแกะออก
อืม
ปีนออกเอ้ยเฮ็ดตุ้งก็มาเฮ็ดเวียก็ได้
เช็ดเอาน้ำอันนั้น
น้ำมัว
เอาน้ำมวกเช็ด เด็กน้อยเขาลงไว ในเสือใส่เพียงพักนี่บัดนี้
เฮ้ยใส่ได้ใส่กับลูกพัดก็ได้
จะบอกเออเรามาเอาแน่หญ้านะ อยู่สิเดี๋ยวนี้
นี่นะ
มาเอาพักในทอด
นะ มาเพ่เอาพัก
มาเอา มาเอาพักนี่เก็บพักมาให้นี่ มือมาเบิ่งเอาละพักไปสั่งก็ดี
นึ่งนึ่ง
อืม
แม่น บวกหวานเนาะนอนบวกหวานเนาะ
มันบวบมันเกิดในเขาหน้าเขาอัน
เออมันบวกขม
อืมแต่ว่าต้องได้เด็ดข้างเดียว
แม่น
ประชุมกันนั่นแหละบอกเพิ่นแล้วเจ้าเพิ่นจื้อบ่
ได้อยู่ จืดแล้ว
เพื่อนผู้เด็ดนะ
จืด
ผักกับหน่อไม้ท่านผู้ชมเอ้ย เยอะแยะ เพิ่นว่าว่าอยู่เฮือนก็มีเฮาบ่เอาหลายได้เพิ่นว่า
เออ
เฮาย้านมันขมมันว่า
เดี๋ยวของน้าเอามากก็ได้เอามา
เด้ ผักเด็ดมา
เอาเมื่อนึง
เอาหน่อไม้มาให้เพื่อนอยากซุป
ผักยอดบักใหญ่ เออให้เพื่อนเลยได้
อืมปานเดียวกิน
เออ
มันบ่มีตู้ยามมันอันนั้นดำคืนล่ะยามมันอัน
อืมนะแล้วกินเฮาเราปูปานได้
ล่นมันเหี่ยวเนาะ
อืม
แล้ว
เออให้ลาวหั่นแหละ
เฮาปานกินได้นี่เยอะเยอะ
เออแม่นแนวย้อนพูดน่ะกินบ่ได้เด็กน้อยน่ะกินได้
กินคือว่าอันน้อยหนึ่งกำหนึ่งเราก็กินเบิดกว่า
เออ
ภาษาเด็กน้อยอะไรก็กินจ้ำนั่นล่ะ
เออ
นี่เตะแล้วไข่ใช่แล้วแล้ว
บ่มีไปเลยข้าวยังกินแอบคือเก่า
เออ พอดีเจ้าเอาเมื่อกิน
เออ
แกงใส่หน่อไม้ตอนเที่ยงคักแต่แท้
เออขอบใจขอบใจขอบใจหลายๆบ่แม่นไปเอาแต่ทางเข้าหน้าผู้บน
เออ เออน่าแซงพุ่นละ
อันนี้แม่นอีหลี
หอยมันจะกินหอย
บ่มีหอยนะบ่มีน้ำ
น้ำใส่น้ำหนองประการมันบ่
เอา
เออ
มี
น้ำเลย
มันบ่มี
เออเป็นผักหน่อไม้ละได้
เออหน่อไม้มันเยอะ
ข้าวหน่อไม้อะมันแซ่บดี
เออ แม่นะ
ปลาตัวบักใหญ่หนึ่งมันโดดขึ้นมาจนว่า อยากซ้ำพี่
อยู่เฉย
ในคลองนั่นละเห็นก็ตัวปลานะโดดขึ้นมาแถวจนเหลือ
ป่าบ่ใหญ่เนาะ
อือ
ถ่ายแต่ทันและทีนี้
บ่ทัน
อันเด้
คำเห็นปลานั่นก่อน
นั่นแหละนะ ถ่ายบ่ทัน
ไปได้ออกแล้วเหรอ
เรียกไปใหญ่ออกบ่
สิออกเรือไปใหญ่บ่ตอนแรงนี่สิชื่อนี่
อืม
แม่นบ่เอ้ย
แม่นะปะไหน
หน่อไม้ซื้อพอได้กินหน่อไม้เนี่ย
อืมที่เขาสิเผา
เออพอได้กินอยู่นะ
อืมเผา
เออเอา
เอาไม่ผักนี่เพิ่นว่า
ครับ
ให้ย่าเจ้าแล้วกินคำเจ้าบ่ยานมันขมเพิ่นว่า
อืม ย่าเมื่อกิน
เดี๋ยวเงินแบบกินเฮ็ด
เอาเมื่อกิน
ย่า
ให้กินอยู่เฮือนนี่ก็พอได้อยู่แต่บ่ยาก
ละ เออ แม่นล่ะ
เอออันนี้แหละ
ได้ผักในเฮือนก็เขียวงามเยอะแยะ ก็พ่อเธอจำบ่จะเอาปานใดเพิ่นว่า มันเสี่ยงมันย้านขมบ่ติละ เราต้องเด็ดมือเดียวเนาะ
เบื้องเดียวเบื้องเดียว
เออ เด็ดเบื้องเดียวก็บ่ขม
เด็ดเบื้องเดียวมันละบ่คม
อืม
ดิเรื่องเดียวแล้วก็ แล้วมันหนึ่งอย่างเลย
เอามือหนึ่ง
หนึ่งตำแก้วซุป
เออ
ซุป
สุกก็ได้ค่อยละมักอันนั้นค่อย
ได้
เฮ็ดได้
ค่อยละมักอันกินกับป่นปูป่นปลา
เออ
ผักอันนะ แซ่บ
คักเลย
ผักมาบวบ
คักเลยแซ่บ
เออ
โตแล้วเนื้อใหญ่
ไข่อันนี้ก็
เมื่อยเด้
โอ้ชูเมื่อย
ไข่บ่เฮ้ย ไข่เนาะ
เออ
มื้อนั้นยังชึกคึกคืนอยู่
เบิ่งดูสีมันได้ มันบ่
คึกคืน
โอ้แกงมันแกงมัน
เย็นแล้วเด้นี่เย็นแล้วได้
เดี๋ยวแล้ว
ไข่ดอก
แกงมันอันนี้ฮะ
ไข่แกงเนาะ
เออไข่แกงมันจะคาน
แม่นแล้วอย่าคาน
ความละพาจะคานบัด
หลายแนวเนาะ
นะเพื่อชีวิต 2
เออคานละพายัง
แล้วหมด
ปีพุ่น
ล้าง
บ่แม่นว่าหมดอันนี้แหละจากหนังค่ะ
2 ปีพุ่นละ
เออ นั่นล่ะ
เรื่อง เรื่อง
ฮอตก่อนล่ะ
มาเห็นอะไรก็ไปอยู่เห็นอะไรก็ไปอยู่จะให้เอา
นั่นแหละ
ได้เนี่ยถึงใจบุ
บางอย่างนะ
เอาให้อ้ายกินบ่ขนมอ่ะ มันกินบ่ เป็นไข้อันนั้นก็ดิ
ได้กินข้าวเลยหมอก็ยาก็บ่มี
มีแต่คนไข้อยู่เฉยเด็กน้อยก็ไข้หลายโรงหมอจะล้น
หมอนี่นะ
เขาไข้เลือดออก เมื่อคืนนี่แพทย์จนบ่ได้นอนเลยคน
อืมเลย
ยุงหมอเฮานี่ฮะ
อืม
จบเสือได้ยามนี่คนไข้หลายมันเข้าเฮือนใดแล้วมันติด จนคู่คนพุ่นละจังเศร้า
เออ
ผู้นี้เศร้าผู้นี้ต่อผู้นี้เศร้าผู้นี้ต่อเป็นไข้
ไข่โตเนาะ
เออเด็กลูกสาวอยู่ปะหนาผูกสองคนเขาใครอยู่บน
นั่นดิแบบนั้นแหละ กินได้ข้าวเฮือนไปแล้วแบบนี้ไข้ ว่า เดี๋ยวทุยทุยทุยเจ้าไวๆเด้อไข่เด้อ เจ้าไวๆ
เบิ่ง น่าจีน่าจืด
จนนั้นแม่เฒ่ามาก็เช่าช่วงวะแหละ
โอ้ต้องแห้งแล้วมาเท่า
มันสี่มือบุ
ที่หามาเออ
เนาะจนในกับวันศีลแม่นเราว่าใกล้วันศีลจิมา
มันชิ้นหนึ่งคำแล้วมา
เจ้าน้อยเนี่ย
มันชินเขาก็ได้เงินชินได้
มันชิ้นเขาได้เงินแล้ว ได้เงินแล้วเขาตื่นมาแล้วเขาก็เมื่อสองคำที่ของเงินเนาะ
เออ
เออเพื่อมาแต่คุณก็แห้ง
มีเท่านั้นเขาจ่ายเงินวันศีลเนาะแบบจงใจ
เออ
อืม
อัน
คู่มันชินชินเพ่งแล้วก็ชินดับ
เข้าใจ
โถมีเท่านั้น
อาจารย์
แบบเขาเอาเป็นวิก
เป็นวิกเลยเดซ่า
เออ
กับโบแม่นั้น จ่ายวันที่ จ่ายวันชิน
คล้ายๆ คืออยู่ภูผาทองนั่นแหละก็เป็นวิกแต่ว่าบ่ได้จ่ายวันศีล
อืม
แต่ว่าเป็นวิกแล้วจ่ายอันนั้น อันนี้เขาจ่ายวันศีลก็วันศีลแล้วเขาพัก
จ่ายวันชิน
น่าบูดลูก
เขาเฮ็ดเวียกอันนั้นบ่ได้ ตุ้ยเอ้ยตุ้ยตุ้ยตุ้ย
บึ้งแม่เลยนะคุณลูก
เบิ่งกองก่อนนะ
ฮะ
เบื่อแล้ว
ลืมแล้วนะบ่อันนั้นแล้วบ่ตื่นนะ
โอ้ยโชเอ้ย
เชี่ยว
<laughs> จังคือลึกเนาะพ่อมันก็แบบนี้บ่
คือเดียว
คือเดี๋ยว
จังพ่อ
แกะบ่ออกเลยแหละ
ใหญ่มาแล้วไปตีเด้อไปชกมึงเด้อไปชกเบิ่งใหญ่มานะไปชกเบิ่งพ่อ
ดำ
ลึกคือเดียว
โซ่ตะบานโซ่ตะบานตรงขาม
บ้านทงขาม
บ้านนาจับตรงขาม <laughs> หลายแล้ว
ฮะ
โอ้